พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ชัยชนะเหนือความตาย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับจากสถานการณ์สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นความรุนแรงที่ทวีมากยิ่งขึ้นนะครับหลายคนบอกว่าในสังคมเกิดการเลียนแบบของวิธีการที่จะกระทำความรุนแรงหรือเกิดวิกฤตมาจากเรื่องอื่นๆที่เป็นแรงกดดันอะไรต่างๆหาเหตุผลมากมายแต่สิ่งหนึ่งในมุมมองของเราทั้งหลายผู้เชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเรารู้ว่าไม่ว่าเราจะหาวิธีการป้องกันป้องปรามเหตุร้ายอะไรต่างๆไว้ ขนาดไหนนะครับเข้มงวดขนาดไหนก็ตามทีนะครับสิ่งเลวร้ายหรือปัญหาก็จะเกิดขึ้นความรุนแรงก็จะเกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับทั้งนี้เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาจากจิตใจของมนุษย์ในยุคสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเอาอะไรมาป้องกันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ในพระธรรมของพระเจ้านะครับ ที่ผมจะอ่านเพื่อเป็นการยืนยันให้เราทั้งหลายได้เห็นว่าเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องรายวันเลยทีเดียวนะครับโผล่ที่โน่นหน่อยที่นี่หน่อยบางที่ก็สำเร็จบางที่ก็ไม่สำเร็จบางที่ก็รุนแรงบางที่ก็ไม่รุนแรงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับในข้อที่สิบเป็นต้นไปนะครับเพื่อให้เราได้เข้าใจและรู้ว่าวันเวลาในการพิพากษาหรือในยุคสุดท้ายนั้นน่าจะเข้ามาใกล้แล้วทุกขณะนะครับ มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบเป็นต้นไปได้กล่าวว่า ในเวลานั้นคนจำนวนมากจะถดถอยไปและจะทรยศกันและกัน ทั้งจะเกลียดชังกันและกันด้วย ผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จหลายคนจะเกิดขึ้นและล่อลวงคนจำนวนมาก ความรักของคนจำนวนมากจะเยือกเย็นลงเพราะความอธรรมแผ่กว้างออกไป แต่ใครสู้ทนถึงที่สุดก็จะได้รับการช่วยให้รอด ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึง คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าได้เตือนเรานะครับให้ระมัดระวังให้เตรียมตัวของเราให้พร้อมไม่ใช่หมายความว่าให้ป้องกันตัวเองเพื่อที่จะปลอดภัยนะครับเหมือนที่มีคนส่งภาพนะครับว่าไปไหนเราต้องพกปืนแล้วนะครับเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องพกปืนเพื่อความปลอดภัยอะไรแบบนี้คงไม่ถึงขนาดนั้นในการเตรียมพร้อมของเราในมุมนี้นะครับหมายถึงว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมในด้านจิตวิญญาณของเราการดำเนินชีวิตการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าว่าเราพร้อมไหมถ้าเหตุการณ์เลวร้ายแบบนั้นมาถึงพวกเราหรือเราพร้อมไหมถ้าองค์พระเยซูคริสต์เสด็จมาอย่างทันทีทันใดคุณผู้ฟังครับนี้เป็นสิ่งที่เตือนเราที่จะต้องรีบตื่นขึ้นมาที่จะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบลอยไปลอยมาหรือให้มันผ่านพ้นไปวันๆเหมือนกับที่ผู้หลักผู้ใหญ่มักจะพูดกับเรานะครับว่าอย่าหายใจรดทิ้งไปเปล่าๆไปวันๆหายใจทิ้งไปเสียเวลาเปล่าไร้ประโยชน์ไร้ค่าหลายคนก็มัวเมาลุ่มหลงกับสิ่งต่างๆมากมายนะครับซึ่งในที่สุดแล้วแท้ที่จริงชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้หวังอะไรไม่ได้ต้องการอะไรมากมายไปกว่าที่เราจะมีสันติสุขและมีการดำเนินชีวิตที่พอเพียงอยู่ในมุมที่เราสามารถรับได้สู้ได้แบกไหวและสามารถที่จะมีโอกาสแบ่งปันความสุขความรักที่เรามีต่อคนอื่นไปตามอัตภาพตามความเหมาะสมของเรานะครับเราอย่าไปแข่งขันหรือดำเนินชีวิตอยากจะมีอยากจะได้ในสิ่งที่เราไม่มีเราสามารถมองดูมีความสุขในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับเรามีขาข้างเดียวก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขในขาข้างเดียวที่เรามีถ้าเรามีความพร้อมในหลายๆด้านก็มีความสุขในสิ่งเหล่านั้นอย่าไปมองคนอื่นเปรียบเทียบจากสิ่งที่เราไม่มีแค่นี้เองนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เรามองเห็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเรารู้จัก ในชีวิตของเราว่าคุณค่าอยู่ที่ไหนนะครับเราจะใส่ใจทุ่มเทในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าเหมือนกับเราทุ่มเทกระทำกิจในเรื่องฝ่ายวิญญาณชีวิตฝ่ายวิญญาณก็จะให้ผลในด้านฝ่ายวิญญาณชีวิตฝ่ายเนื้อหนังเมื่อถึงวาระถึงเวลา การทุ่มเทในสิ่งนี้ก็จะทำให้แค่ทุกอย่างนั้นก็ผ่านพ้นไปถึงวาระของมันแต่เรื่องราวฝ่ายวิญญาณจิตนั้นจะอยู่กับเราตลอดไปซึ่งเรื่องราวนี้นะครับพูดถึงเหตุการณ์ที่อาจารย์เปาโลได้สอนพี่น้องในเมืองโครินธ์ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าที่เราได้อ่านไปศึกษาไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับซึ่งเราไม่ได้มีชีวิตเพื่อสนุกสนานเพื่อที่จะแก้แค้นเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์อะไรต่างๆแล้วก็จบไปเมื่อเราตายสิ่งเลวร้ายหรือความบาปไม่สามารถติดตามไปมีผลอะไรกับชีวิตหลังความตายของเราซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจผิดของพี่น้องในเมืองโครินธ์ที่เขาพยายามดำเนินชีวิตเพียงแค่ในโลกนี้โดยแสวงหาสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเขาที่เขามองว่าสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตสำหรับการทำให้ชีวิตมีความสุขในช่วงของชีวิตในโลกนี้เท่านั้นแต่อาจารย์เปาโลได้เน้นให้พวกเขาเห็นว่าในวาระสุดท้ายนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาพระองค์จะช่วยให้หรือทำให้เป็นการปลุกให้ผู้ชอบธรรมที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นกลับเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า คนตายจะถูกทำให้เป็นขึ้นมาแล้วแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจว่าจะเป็นมาแล้วรูปกายของการฟื้นขึ้นมานั้นจะเป็นอย่างไรนี่ไม่ใช่สาระสำคัญแต่ให้รู้ว่าผลแรกในการเป็นขึ้นมาจากความตายคือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรานะครับและเมื่อพระองค์ทรงเป็นผลแรกนั้นพระองค์ก็จะทำให้เราทั้งหลายผู้ติดตามพระองค์ผู้เชื่อศรัทธาในพระองค์นั้นได้รับสิทธินั้นคือมีส่วนในการเป็นขึ้นมาจากความตายร่วมกับพระองค์ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับอาจารย์เปาโล ได้มองว่าผู้ที่ถามว่าคนตายเป็นขึ้นมานั้นจะมีรูปกายอย่างไรอาจารย์เปาโลมองว่าคนที่ถามแบบนี้ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีสติปัญญาหรือฉลาดเพราะว่าในพระคัมภีร์อาจารย์เปาโลเขียนเลยนะครับว่าโอคนเขลา คือแปลกันตรงตัวก็แปลว่าช่างไม่มีความคิดอะไรคนโง่เขลาคนเบาปัญญาคิดสั้นๆอะไรแบบนี้นะครับ ความเชื่อในเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นเป็นเหมือนความเชื่อที่มีหลังจากที่เราได้หว่านเมล็ดแล้วก็รอการเก็บเกี่ยวนะครับคือเมื่อหว่านเมล็ดไปแล้วเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจกระบวนการเติบโตกระบวนการพัฒนาการในการที่เมล็ดนั้นจะ เป็นต้นไม้หรือให้ผลอย่างไรทันทีทันใดนะครับ แต่ว่าเรื่องราวต่างๆเช่นเดียวกันเหมือนกับการเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับคือต้นไม้เกิดจากเมล็ดและมีลักษณะแตกต่างจากเมล็ดอย่างหน้ามือเป็นหลังมืออย่างไร อาจารย์เปาโลก็ยืนยันว่าร่างกายธรรมชาติเนื้อหนังของเรากับร่างกายที่เป็นขึ้นมาใหม่ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างนั้นนะครับถามว่าเราเข้าใจทุกเรื่องไหมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเมล็ด ผักกาดแล้วก็เน่าเน่าเปื่อยไปและกลายเป็นต้นทรงแบบนี้ทำไมต้นมันเปราะทำไมเมล็ดของต้นไม้ที่ยืนต้น เมื่อมันหล่นลงมาแล้วทำไมต้นมันแข็งแรงทำไมมันมีกระบวนการอะไรเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจอะไรเพียงแค่หว่านเมล็ดลงไปแล้วต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ที่เป็นไม้ล้มลุกหรือไม้ยืนต้นก็เกิดขึ้นมาจากเมล็ดมีความแตกต่างจากเมล็ดอย่างสิ้นเชิงเช่นเดียวกันครับการเป็นขึ้นมาจากความตายที่อาจารย์เปาโลได้สอนหรือพยายามที่จะให้พี่น้องเมืองโครินธ์และผมเชื่อว่าสำหรับเราทั้งหลายด้วยนะครับได้เข้าใจเท่าที่เราสามารถจะเข้าใจได้แต่อาจจะไม่สามารถที่จะทำให้เราเข้าใจสมบูรณ์ได้เพราะว่าในวาระที่สมบูรณ์แบบสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าในวันเวลาที่พระองค์จะเสด็จมานะครับซึ่งสิ่งสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นในเวลานั้นหาใช่เวลานี้ที่เราจะ พยายามหาคำอธิบายหาคำตอบหาเหตุผลมาเพื่อที่จะทำให้เราสบายใจเท่านั้นแต่ไม่สามารถที่จะเป็นคำตอบที่แท้จริงได้ในวันที่พระองค์เสด็จมามากกว่าที่ทุกสิ่งก็จะปรากฏชัดเจนนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษาในพระธรรมของพระเจ้าต่อไปเพื่อที่เราจะรู้ว่าจุดจบของความตายหรือสิ่งที่พระเจ้าจะทำให้สำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมานั้นเป็นอย่างไรนะครับเราจะมาอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกันวันนี้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้านะครับเราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อที่ห้าสิบจนจบบทที่สิบห้าในข้อที่ห้าสิบแปดเลยนะครับ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบถึงข้อห้าสิบแปดมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าหมายความว่าเนื้อและเลือดไม่สามารถมีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้า และสิ่งที่เสื่อมสลายไม่มีส่วนในสิ่งที่ไม่เสื่อมสลาย นี่แน่ ข้าพเจ้ามีความล้ำลึกที่จะบอกกับพวกท่านคือเราจะไม่ล่วงหลับหมดทุกคน แต่จะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกคนในชั่วขณะเดียวในพริบตาเดียวเมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้าย เพราะว่าจะมีการเป่าแตร และพวกที่ตายแล้วจะถูกทำให้เป็นขึ้นโดยปราศจากความเสื่อมสลาย แล้วเราจะถูกเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าสิ่งที่เสื่อมสลายได้นี้ต้องสวมด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายไม่ได้ และสภาพที่ต้องตายนี้ต้องสวมด้วยสภาพที่ไม่ตาย เมื่อสิ่งที่เสื่อมสลายนี้สวมด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายไม่ได้ และสภาพที่ต้องตายนี้สวมด้วยสภาพที่ไม่ตาย เมื่อนั้นพระวจนะที่เขียนไว้จะสำเร็จว่า ความตายก็ถูกกลืนเข้าในชัยชนะแล้ว โอ้ความตายชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหน โอ้ความตายเหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหน เหล็กในของความตายนั้นคือบาป และอำนาจของบาปคือธรรมบัญญัติ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ประทานชัยชนะแก่เราโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหว จงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา ท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าการตรากตรำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์ จบพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบถึงข้อห้าสิบแปด คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่จะอธิบายให้เราได้เข้าใจในพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกันนะครับผมจะนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับซึ่งมีใจความว่าการสวมใส่เครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะเป็นเรื่องสำคัญ ถ้อยคำของอาจารย์เปาโลในข้อที่ห้าสิบถึงข้อห้าสิบสี่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้านี้นะครับได้เน้นย้ำถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจากการเป็นขึ้นมาจากความตาย เราจะมีร่างกายชนิดใด เมื่อเราเป็นขึ้นมาจากความตาย ซึ่งในข้อที่ห้าสิบเอ็ด อาจารย์เปาโลได้บอกว่า เราจะไม่ล่วงหลับหมดทุกคน แต่จะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกคนในที่นี้นะครับอาจารย์เปาโลไม่ได้หมายถึงแต่เพียงคริสเตียนชาวโครินธ์เท่านั้นนะครับแต่หมายรวมถึงพี่น้องคริสเตียนโดยทั่วๆไปด้วยนะครับทุกคนในวันที่พระเยซูเสด็จกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเมื่อใดก็ตามนะครับจะต้องมีคริสเตียนที่ยังไม่ตาย พวกเขาจะยังคงใช้ชีวิตที่เป็นมัตตะคือที่เปื่อยเน่าอยู่ในร่างกายที่เน่าเปื่อยได้นะครับซึ่งทรุดโทรมไปตามอายุไข แต่เครื่องแต่งกายเหล่านี้จะต้องถูกเปลี่ยนใหม่ เมื่อพระเยซูผู้เป็นขึ้นมาจากความตายเสด็จกลับมา เครื่องแต่งกายที่อาจารย์เปาโลพูดถึงคือร่างกายเนื้อหนังที่จะทรุดโทรมร่วงโรยไปนั่นเองนะครับ ร่างกายของทุกคนจะถูกเปลี่ยนแปลงในทันทีทันใดไปเป็นร่างที่เป็นอมตะ ไม่รู้จักเน่าเปื่อยทรุดโทรม เพื่อที่ทุกคนจะอยู่ในเครื่องแต่งกายที่เหมาะสม จากนั้น เหล็กในของความบาปและอำนาจของธรรมบัญญัติก็จะถูกกำจัดจนหมดสิ้นในคราวเดียวและตลอดไป โดยชัยชนะของพระเยซูที่มีเหนือความตายนะครับ คุณผู้ฟังครับอาจารย์เปาโลแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่ชัยชนะของพระเยซูได้มีต่อการใช้ชีวิตของพวกเราในฐานะคริสเตียนในปัจจุบัน ทั้งนี้เพราะพระเยซูนั้นพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความตาย ไม่มีสิ่งใดที่เราทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า จะเป็นการสูญเปล่า ดังนั้นเราควรจะยืนหยัดอย่างมั่นคง ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันและทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพระเยซู คุณผู้ฟังครับวันนี้อยากจะให้เราได้มีโอกาสนะครับระลึกถึงตัวเราเองพี่น้องคริสเตียนทั่วโลกที่กำลังเผชิญหน้ากับความตายที่กำลังเผชิญกับการถูกข่มเหงนะครับถ้าทำได้นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องคริสเตียนเหล่านั้นนะครับเพื่อพวกเขาจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งไม่มีความกลัวต่อความตายไม่มีความกลัวต่อสิ่งใด เพื่อให้เขาได้รู้ว่าการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์จะทรงนำชัยชนะมาให้กับบรรดาผู้เชื่อศรัทธาในพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้น ก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้นจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวร มหาที่ ปรียบมิได้ ว่า เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแค่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแค่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ยาดีดาดีดา ยาดีดาดีดา ยาดีดาดีดา เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้น ก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวร มากหาที่เปรียบมิได้ ว่า เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแค่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแค่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ยาดีดาดีดา ยาดีดาดีดา ยาดีดาดีดา
สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อสิบหกถึงสิบแปดเลย สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อสิบหกถึงสิบแปดเลย
เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแค่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแค่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ยาดีดาดีดา ยาดีดาดีดา แต่เห็นแค่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ยาดีดาดีดา ยาดีดาดีดา ยาดีดาดีดา